จะมีต้นสนที่ดูสูงโปร่งสวยงามเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยละครับ ถัดมาเป็นสวนสมุนไพรนะครับที่ทรงต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ก็เน้นให้มีสีสันสดใสนะครับ อย่างสีของหินกรวดเนี่ยก็จะเลือกเป็นโทนสีส้มสีน้ำตาลนะครับ แถมยังมีบ่อปลาคาร์ฟขนาดใหญ่อีกด้วยครับ ต่อมาเป็นสวนต้นหมากนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นการอิงจากต้นไม้เดิมที่อยู่ในพื้นที่นะ แล้วก็มีการออกแบบให้มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ด้วยนะครับ สวนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นสนามหญ้าโล่งๆนะครับ พร้อมกับต้นหลิวที่เคลื่อนไหวไปตามลมนะ ก็สร้างอีกบรรยากาศให้กับคนอยู่อาศัยครับ การวางแปลนบ้านแบบนี้เนี่ยเราเองไม่ค่อยเห็นบ่อยเด้อ แล้วจริงๆก็ต้องบอกว่าไม่ได้ทำได้ง่ายๆด้วยนะครับ แต่ด้วยความที่บ้านหลังนี้เนี่ยมีเนื้อที่ดินกว้างขวางก็เลยสามารถแผ่ขยายแปลนเป็นแบบนี้ได้ การดีไซน์แปลนแบบนี้อาจจะมีข้อควรระวังในเรื่องของระยะทางเดินภายในบ้านที่อาจจะยาวสักหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถจัดสรรให้ตรงกับการใช้งานหรือรูปแบบการใช้ชีวิตของสมาชิกในบ้านได้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับ ใครอยากจะดูบ้านหลังนี้แบบเต็มๆไปดูได้ที่ Channel gapthanavate นะครับ